พรุ่งนี้เราอ่ะจะมาติดต่อพรุ่งนี้เราอ่ะจะมาขอ ฮะ ดร.นิกรแดนตา วันนี้เราจะมาพบกับดร.นิกรแดนตานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบ กับดร.นิกรแดนตานะคะอันนี้คือว่า ดร.นิกรแดนตา เราซื้อมานานแล้วนะคะแต่เราอะโคตรให้ตลาดมาซื้อแบบนี้นี่คือว่าดร.นิกรแดนตา วันนี้เราจะมาเสริมอาหารกันนะคะ แต่ว่าเราอะ ก็มีความสุขนะคะแต่ว่าเราอะจะมาพบนี้กันไหนลองหันไปเยี่ยมกับคนนั้นสิ คนไหนละต้นแต่ว่า คนนี้อะมีผ้าหนุกสอง คนนี้ คือว่าน้องแพรวาค่ะน้องแพรวา นี่มาชี้นี้นะคะอันนี้คือว่าดร.นิกร ก็ เจียวกู่หลาน เจี่ยวกู่หลานเจี่ยวกู่หลาน ยาดร.นิกรยาดร.นิกรยาอินตายาอินตา แล้วต่อ พ่อหนูร้องไม่เป็น
เจี่ยวกู่หลานเจี่ยวกู่หลาน
ล้านเจียวกูลาน
อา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 
อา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 
เจี่ยวกู่หลานเจี่ยวกู่หลาน
ล้านเจียวกูลาน อา
อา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 เจี่ยวกู่หลาน
อาอา เจียวกู
สายพันธุ์เจแปนิส 201ตราด็อกเตอร์นิกรยาอินตา
จะกัน แล้ว แล้ว
มีจำหน่ายแล้วนะคะ
มีที่ไหนนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ
ค่ะ อะไรนะ
ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณทุกท่าน
ที่ติดตามรับชม
ที่ติดตามรับชม
รายการของหนู
รายการของหนู
ก่อนนอนขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
ก่อนนอน อย่าเพิ่งยังไม่ร้องเพลงเลย
เจียวกู
มดแดง
มดแดงมดแดง
มดแดงแรงฤทธิ์ก็สาวกายสิทธิ์เอามือกอดอกแล้วก็ลูบซิปปาก มากินข้าวสิมากินข้าวสิ กับดีดีกับดีดีมิได้พาละต้มยำมิได้พาละต้มยำอ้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 ำอร่อยดี ตบมือหน่อย วันนี้เราอะ สองเพล ได้แล้วนะคะแต่เราต้องร้องสามเพลงนะคะ โรงเรียนของเราไปแล้วแล้วเราก็ต้องกลับมา เพื่อล้างชีวิต สานใจ สานใจ กันดินสันนานฉันเบอร์ไม่ต้องฉันก็นอนอกอกฉันนอนไปแล้วมันไม่ยัง จะมือ แค่ไรแต่ฉันจะแค่แต่ฉันจะไป ฉันชอบซักผ้าฉันชอบซักผ้ามาแล้วก็ต้องสวัสดีมาแล้วก็ต้องสวัสดี ขอ ใจ ขอมาฉันก็จะมือนอนกับเธอ ตลอดชีวิตฉันก็ นอนหลับสบายดีฝันดี สวัสดีค่ะ วันนี้บ๊ายบายวันนี้ค่อยคุยกันใหม่นะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บาย ไหน